Yo what's up YouTube สวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะ และสวัสดีชาวชิบะหรือว่าชาวเหรียญหมาทุกคนกันด้วยเลยนะ และวันนี้ผมจะพามาซื้อ BabyDoge ใน PancakeSwap นะฮะซึ่งคลิปวิดีโอที่แล้วผมได้พาไปซื้อ BabyDoge ในอของ Exchange โอ เค เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ และทำไมคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาซื้อใน PancakeSwap กันนะ เพราะว่าการที่เราซื้อใน PancakeSwap เนี่ย เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นด้วยนะ เหรียญเพิ่มขึ้นยังไง เราไปดูกันดีกว่านะ เมื่อเรามาดูหน้าเว็บไซต์ของเขานะ นี่ฮะ เป็นหน้าเว็บไซต์ของ BabyDoge นะ เลื่อนลงมานะ ตรง Tokenomics นะ เขาจะบอกว่าจะแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับกับ holder ทุกคนนะ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์นี้มาจากไหนนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์นี้จะมาจากการมีคนซื้อมีคนขายนะ เราจะได้จากตรงนั้นนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่า แล้วคนซื้อคนขายทำไมถึงแบ่งให้เรานะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะ เราจะซื้อจะขายครั้งหนึ่งเราต้องเสีย slippage สิบสองเปอร์เซ็นต์เหมือนเราซื้อ หนึ่งพัน บาท เราต้องเสียค่าแก๊สค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท เสียเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ ก็หักเยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราโฮนานๆนะ เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เราได้เหรียญเพิ่มขึ้นมากนะฮะ โอเค เราซื้อยังไง หรือว่าจะทำยังไงในการซื้อสำหรับคนที่ยังไม่มี MetaMask นะ นี่ฮะ MetaMask ก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้นะ ผมได้สอนวิธีการสมัครและสอนโอนเงินจาก Binance มาใน MetaMask ไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะโอนเงินกลับก็มีสอนมาได้เหมือนกันนะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปสองคลิป เอ่อ สองคลิปแรกผมได้นะ ผมได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เมื่อเรามาหน้าเว็บไซต์ของเขานะ ให้เรา นี่ตรงนี้เราจะเห็น address นะฮะ ให้เรา copy address ของเขามานะฮะ กดเลยฮะ เนี่ยมันจะขึ้นว่า copy นะฮะ แล้วก็กดไปที่ buy on PancakeSwap นะฮะ กดเลยฮะ มันจะมาตรงนี้นะฮะ มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ และมันจะแสดงจำนวน บี เอ็น บี ที่เราถืออยู่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ถืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บี เอ็น บี หรือประมาณเกือบ สองพัน บาทนะฮะ เมื่อเทียบกับราคา บี เอ็น บี ณ ตอนนี้ณ ปัจจุบันนะ ราคา บี เอ็น บี ณ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสิบหก เหรียญ ห้าร้อยสิบหก เหรียญ เมื่อเทียบเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ หมื่นหกพัน ปลายๆ หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนั้นนะ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ บาท บาทนะ ค่าเป็นเงินบาทนะ โอเค ผมจะซื้อประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วกัน ผมซื้อนิดเดียวพอ ก็เหรียญกาวนะ ผมไม่อยากซื้อเยอะนะฮะ โอเคนะ อย่าลืมตั้งค่า slippage สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่งั้นคุณจะซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ย กดตรงนี้อะ แล้วก็เขียนตรงนี้เป็น สิบสอง นะฮะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วฮะ กด search เหรียญตรงนี้นะ ให้เอาที่เรา ไอ พี copy มาเมื่อกี้นะ จากหน้านี้นะฮะ เรากด คัดลอก address ตรงนี้นะฮะ มาวางใน PancakeSwap ครับ นี่ครับ กดวางเลยครับ นี่ฮะ จะขึ้นว่า babydoge นะฮะ กดเลยครับ อ่ะ ซื้อ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เหรียญนะฮะ เอ้ย ซื้อ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บี เอ็น บี จะได้ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านเหรียญนะฮะ เยอะมาก ห้าพันเก้าร้อย ล้านเหรียญคือเยอะมาก โอเคฮะ กด swap เลยครับ ยืนยันฮะ รอสักครู่หนึ่งนะ หน้า MetaMask มันจะให้เด้งหน้าให้กดยืนยันนะ กดยืนยันไปนะ ในคลิปวิดีโอผมไม่ทราบว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะฮะ โอเค กดโค้ดฮะ รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะซื้อให้เรานะ โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้ว เมื่อมา เมื่อมันซื้อเสร็จใช่ไหม เรามาดูหน้า MetaMask ของเรานะ ให้กด import เหรียญหรือว่า add token นะฮะ ก็เอา ไอ พี address เมื่อกี้นะ มาวางตรงนี้ฮะ กด add ครับ นี่ฮะ babydoge เราก็จะมี ห้าพันสามร้อย ล้านเหรียญนะ ทำไมมันลดลง เราก็เสียค่า slippage ไปนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ มันก็เลยลดลงนะ แต่ถ้าเกิดเราลองสังเกตดีๆ เหรียญจำนวนเหรียญมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันมีคนซื้อเหรียญตลอดเวลานะฮะ เมื่อมาดูหน้ากราฟนะ นี่ครับ นี่คือเว็บ PooCoin นะฮะ เลื่อนลงมาครับ นี่ครับ มันจะมีคนซื้ออยู่ตลอดเวลานะ นี่ครับ ซื้อซื้อซื้อ ซื้อขายซื้อขายตลอดเวลาเลยนะฮะ เราจะได้จากตรงนี้นะฮะ ในการซื้อขาย มันก็จะแบ่งให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาย้อนดูกราฟดีกว่านะฮะ จริงๆ Baby Doge นี่มันก็ฮิต เคยฮิตก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ครับ ลบตรงนี้แบบ มันเคย all time high มาก่อนนะ ก่อนช่วง Bitcoin จะโดนเทนะ ช่วง DeFi บูมบูมเมื่อต้นปีนะฮะ นี่ครับ ยังไม่ all time high นะครับตอนนี้ ก็รับความเสี่ยงเอาเองนะ ผมคลิปนี้ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนนะ ผมแค่มาหยอดเลยเฉยนะ เอาตังค์หลังตู้เย็น เอาตังค์ซื้อหวยของท่านมาซื้อได้นะครับ นี่ครับ ก็มีโอกาสติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ เมื่อดูจาก all time high ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครดวงซวยดวงซวย มาซื้อตอน all time high แล้วมันตกลงมาตรงหลุมนี้ฮะ ช่วง Bitcoin โดนเทเลยนะฮะ ช่วงนั้น ติดลบกี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องทำใจนะว่าเหรียญของท่านที่ถืออยู่อาจติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ต้องทำใจในเรื่องนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครช้อนตอนตรงหลุมนะฮะ โฮเก็บไว้ช้อนตรงหลุมนะฮะ จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เลื่อนขึ้นมาฮะ ณ ปัจจุบันตรงนี้นะฮะ ราคาปัจจุบันเลย ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า เอ็กซ์ ครับผม อืม แต่ถ้าเกิดโฮต่อ ใครคิดว่ามันยังไปได้อีก อ่ะ กาวนะ อันนี้กาวนะ ยังไปได้อีก อ่ะ เลื่อนขึ้นมาครับ all time high นะ กำไร สาม กำไร เก้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้า เอ็กซ์ เกือบ สิบ เอ็กซ์ ครับผม ซื้อไว้ สามร้อย บาท หรือว่าซื้อไว้ สามสิบ เหรียญ กำไร เก้า เอ็กซ์ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หรือว่า สามร้อย เหรียญ อ่ะ ตีไปกลมๆ สิบ เอ็กซ์ ไปแล้วกัน สามร้อย เหรียญ ก็ โหเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่เยอะ แต่นั่นแหละครับต้องรับความเสี่ยงเอาเองนะตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ใครมาซื้อตามผมนะ ผมแค่มาบอกมากล่าวเฉยๆนะว่าเราซื้อผ่านตรงนี้ เราได้เหรียญเพิ่มนะ ถ้าเราเราถือไว้เรื่อยๆ เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดไปซื้อใน Exchange เราจะไม่ได้เหรียญเพิ่มนะ แต่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่า Exchange ของ โอ เค เอ็กซ์ มันเหมือนจะปิดการโอนเข้าใน MetaMask อยู่นะตอนนี้ ผมจะลองโอนมาในในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปนะ ผมจะลองโอนมาแต่มันปิดเอาไว้นะ ผมเลยมาซื้อทำคลิปซื้อในนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็พรุ่งนี้ข่าวลือนะ ข่าวลือในกลุ่ม community ว่าจะมีการ burn เหรียญจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ burn เหรียญคืออะไรก็คือการเผาเหรียญนะจำนวน supply ของเหรียญจะลดน้อยลงนะ ลดน้อยลงจากเดิมนะ และทำให้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ และเพิ่มขึ้นมากเพิ่มขึ้นน้อยอันนี้ผมไม่รับประกันนะ ว่าจะเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะฮะ ก็เหรียญหมาน่ารักน่ารักแบบนี้มีเยอะครับ ใน DeFi นะมีเยอะมากนะฮะ ก็ไปหากันเอาเองนะ ถ้าเกิดมีเหรียญไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะในคลิปหน้านะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย